สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎ ประจำเดือนมิถุนายน 2567 หรือปี 2024 การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากันนะคะ คนที่เกิดราศีกรกฎต้องมองว่าไพ่การเงินเข้ามาอยู่ใบแรกนะ ก็เป็นเดือนที่โดดเด่นนะคะ กับเรื่องของการเงินหรือการลงทุนด้วย โดยเฉพาะเรื่องของการทำงานนะคะ ยังไงก็เป็นเดือนที่เกิดโอกาสแน่นอนนะอาจจะมีเรื่องของการปรับตำแหน่ง หรือได้รับโอกาสที่ดีกับเรื่องของการทำงาน หรือแม้แต่การลงทุนด้านธุรกิจนะคะ ก็ถือว่าส่งผลดีมากๆนะคนไหนที่กำลังกังวลใจนะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของสัญญางาน จะมีการต่อสัญญางานหรือเปล่ามีแน่นอนนะคะฉันมองว่าการทำงานในช่วงเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่ส่งผลดีมากๆ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจด้วยนะคะ ซึ่งเข้ามาส่งผลทุกเรื่องเลยนะคะ แล้วก็ตำแหน่งเรื่องลูกน้องเรื่องบริวาร ก็เป็นตำแหน่งที่เข้ามาส่งเสริมดวงด้วย เรื่องผู้ใหญ่เรื่องหัวหน้านะคะ ก็เข้ามาสร้างโอกาส แต่ว่าปัญหากับเรื่องเพื่อน หรือการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานเนี่ยต้องระวังนิดนึงในช่วงนี้ อาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันเล็กๆน้อยๆอ่ะอันนี้เราก็ต้องพูดคุยกันให้ชัดเจนด้วยนะคะ จะได้ไม่มีเรื่องของความเข้าใจผิดค่ะฉันมองว่าการทำงานในช่วงนี้ส่งผลดีมากนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีค่ะ เพราะอิทธิพลของไพ่การเงินเนี่ยนะคะ ขึ้นอิทธิพลของไพ่อัศวินเหรียญนะคะ แล้วก็ไพ่8เหรียญด้วย ถือว่าเรื่องของรายได้การเงินนะคะ เกิดสภาพคล่องไพ่3เหรียญเข้ามาเคลื่อนไหวด้วยนะคะ ซึ่งทำให้เรื่องของการเงินต่างๆ ของคนที่เกิดราศีกรกฎนะคะ ก็มีเรื่องของรายได้ที่มีการหมุนเวียน หรือเกิดสภาพคล่องมากๆในช่วงนี้ค่ะ อาจจะมีเรื่องของการเตือนหรือติงนิดนึงอะนะคะ ว่าจะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมากในช่วงปลายเดือน เราก็ไประวังแล้วกันนะคะ หรือบางคนก็อาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับโทรศัพท์มือถือบ้างนะคะ หรือว่าอาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังเปลี่ยนเบอร์บ้าง ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้นะคะ แล้วก็เอกสารด้านการเงินนะก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างนะคะ แต่ก็มองว่าไพ่โดยรวมแล้วการเงินก็ค่อนข้างแบบส่งผลดีนะสำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎก็บ่งบอกในเรื่องของการเงินหรือสภาพคล่องที่มันเข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดก็มีดวงค่ะที่จะพบรักนะคะ อาจจะพบรักต่างวัยนะคะ หรือว่ามีความสัมพันธ์ดีๆนะคะ เข้ามานะคะพัฒนาในช่วงนี้ด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีค่ะ เป็นคู่ศีลเสมอกัน อาจจะมีเรื่องของการแอบทำเซอร์ไพรส์กันในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ซึ่งถือว่าความรักหรือความสัมพันธ์นะคะ น่าที่จะเกิดโอกาสสำหรับนะคะ คนที่เป็นสามีภรรยาด้วยนะคะ แล้วก็ต้องหาเวลาไปเปลี่ยนบรรยากาศแหละเติมความหวานกันให้มากหน่อยนะ ส่วนเรื่องของสุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะ ต้องระมัดระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของช่วงล่างค่ะ คุณสุภาพบุรุษนี่คือช่วงล่างนะ คุณสุภาพสตรีก็เรื่องของมดลูก ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสายตา รวมถึงเรื่องของโครงสร้างกระดูกค่ะ อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะ ปวดเหงือกปวดฟัน ปวดแขน ปวดขา ปวดหัวเข่าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดราศีกรกฎวันอาทิตย์ถือว่าส่งผลดีมากๆกับเรื่องงานการเงิน และก็เรื่องของความรักค่ะสำหรับคนโสดเนี่ยในเรื่องของความรักอยากให้ตรวจสอบนิดนึงว่ามีการคบซ้อนไหมส่วนคนที่มีคู่นะคะคู่ความรักจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะหรือเป็นคนที่หาเงินเก่งอ่ะก็อาจจะมีคนเข้ามาพัวพันได้ง่ายเราก็ต้องระวังหรือต้องแบบเติมความหวานกันให้มากค่ะ คนที่เกิดนะคะราศีกรกฎวันจันทร์โดดเด่นมากกับเรื่องของการงานจะได้รับโอกาสนะคะกับเรื่องของงานเรื่องธุรกิจด้วยนะคะส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีเลยเกิดสภาพคล่องค่ะส่วนเรื่องของความรักคนโสดก็มีดวงค่ะที่จะพบรักนะกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะหรือคนเก่งๆแหละเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยามองว่ายังเป็นคู่ที่อุปถัมภ์กันหรือส่งเสริมดวงกันนะคะแต่ต้องเติมความหวานกันให้เยอะ คนที่เกิดนะคะราศีกรกฎวันอังคารถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังประมูลงานถือว่าจะมีข่าวดีหรือแม้แต่กำลังเดินเรื่องเอกสารหรือสัญญาอะไรก็จะมีความสำเร็จค่ะรวมถึงนะคะในเรื่องของนะคะ การทำงานหรือการทำธุรกิจเสริมนะคะหรือนะได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ในช่วงเดือนนี้นะคะก็จะทำให้เรื่องของธุรกิจการงานนะคะมีเรื่องของโอกาสหรือความสดใสมากๆเลยการเงินรายได้ดีค่ะเพราะว่าเป็นเดือนที่จะมีเรื่องของรายได้หลักและก็รายได้เสริมหรือแม้แต่มีความ โชคดีนะคะกับเรื่องของโชคลาภการเงินเข้ามาด้วยค่ะส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงค่ะที่จะมีคนเข้ามาแอบรับแอบชอบนะคะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะคะที่มีโอกาสจะได้พัฒนานะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่เป็นความรักที่ดีมากๆเลยค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานนะคะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเลยการเงินโดดเด่นค่ะแล้วก็จะมีโชคลาภด้วยส่วนเรื่องของความรักถือว่ามีดวงที่จะพบรักที่ดีส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วยังเป็นความรักที่สดใสค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะอาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังกังวลใจกับเรื่องงานเพราะว่ากำลังจะหมดสัญญางานหรือมีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานนะคะหรือรอคำสั่งการยกย้ายอยู่นะคะฉะนั้นการทำงานต่างๆนะอาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนหรือการยกย้ายบ้างในช่วงนี้แต่ไม่ต้องไปกังวลใจค่ะถือว่ายังไงก็ยังส่งผลดีมากๆส่วนในเรื่องของการทำธุรกิจหรือการทำงานนี่ต้องเน้นการสื่อสารนะคะแล้วก็ต้องเตรียมเอกสารนะคะให้ดีให้ละเอียดส่วนเรื่องของการเงินนะคะก็ถือว่ารายได้ยังเข้ามานะแต่ก็จะเป็นวันที่มีค่าใช้จ่ายเพราะว่าอยู่ในช่วงที่กำลังนะคะจะเปลี่ยนนะคะหรือจะใช้จ่ายเงินน่ะไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือใหม่เปลี่ยนเบอร์ใหม่อะไรประมาณนี้นะคะอันนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างตรงส่วนนี้นะคะก็อยากให้ไปควบคุมส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยแต่ยังไม่ใช่ความรักที่ชัดเจนค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีความไม่เข้าใจกันนะคะโดยเฉพาะปัญหาเรื่องเล็กๆหรือปัญหาเรื่องของความหึงหวงหรือการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกันเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาความร้าวฉานได้นะฉันต้องพูดคุยกันให้ชัดเจนนิดนึงค่ะสุขภาพร่างกายก็ปัญหาเรื่องของช่วงล่างแล้วก็ปัญหาเรื่องของสายตาค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์ถือว่าส่งผลดีมากๆกับเรื่องของการทำงาน โอกาสหรือการเริ่มต้นหรือความสำเร็จเรื่องของสัญญาเรื่องการเจรจาข้อตกลงจะราบรื่น รวมถึงเรื่องของการเดินทางนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเข้ามาด้วยนะคะ หรือการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็อาจจะทำให้ส่งผลดีมากยิ่งขึ้น ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีค่ะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาคุย แต่ความสัมพันธ์ยังไม่ลงตัวนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องนะ ปรับ ในเรื่องของความสัมพันธ์กันด้วยต้องเติมความหวานกันให้มากค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นะคะ ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงาน แต่อาจจะเป็นช่วงที่เรานะคะ ได้เข้าไปดำรงตำแหน่งอย่างกระทันหันนะหรือเข้าไปเพื่อที่จะแก้ไขปัญหากับเรื่องงานด้วย ซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องของการทำงานที่เรายังไม่ค่อยพร้อม แต่เราจำเป็นจะต้องถูกเข้าไปนะเพื่อจัดการในเรื่องของระบบงานต่างๆ ในช่วงนี้นะคะ หรือเป็นเดือนที่เราต้องแก้ไขปัญหากับเรื่องของงานนั่นแหละ จะให้เตรียมความพร้อมกับเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีค่ะ เพียงแต่ว่าให้ระวังปัญหาความขัดแย้งด้านการเงิน หรือว่าค่าใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยนะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาคุยค่ะ แต่ว่ายังเป็นความรักที่ยังไม่มั่นใจ หรือยังกลัวความไม่ยั่งยืนอยู่ ฉันต้องใจเย็นแล้วก็ต้องแสดงความชัดเจนกับเรื่องของความสัมพันธ์ด้วย ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็ต้องระวังนะ ปัญหาความไม่เข้าใจกันโดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะคะ หรือการที่ทำงานแล้วไม่มีเวลาให้กันเลยเนี่ยนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาชีวิตคู่ได้นี่ให้ไปปรับค่ะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคล ที่สามารถนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็คือวันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์ วันอังคาร วันเสาร์ และก็วันอาทิตย์ค่ะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงนี้ก็คือวันพฤหัสบดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรไพ่แสงสุขบอกงานเกิดโอกาสเดินหน้าไปเลยนะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินไพ่แสงสุขบอกมีข่าวดีด้านการเงินนะจะมีเรื่องของนะคะ โอกาสดีๆมากๆนะคะ กับเรื่องของการเงินเข้ามานะคะ โดยที่เราแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการเงินที่เกินเป้าด้วย คือเราตั้งเป้าไว้แค่นี้แต่เข้ามาเยอะอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะทำให้มีเรื่องของการเงินหรือรายได้เกิดขึ้นสำหรับคนที่เกิดนะคะ ราศีกรกฎด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาขอพัฒนาค่ะ อาจจะเป็นรักต่างวัยนะ อาจจะเข้ามานะคะ ขอพูดคุยด้วยนะคะ ความสัมพันธ์นะอาจจะเป็นความรักที่เรารู้สึกว่าคนคนนี้นะคะ ยังไม่ใช่นะคะในเรื่องของความสัมพันธ์เท่าที่ควรแต่ว่าพูดคุยกันไปแล้ว หรือว่าปรับในเรื่องของความรู้สึกกันไปแล้วนะคะ ก็อาจจะเป็นความรักนะคะ ที่มันมากยิ่งกว่ารัก คือคำว่ารักเนี่ยมันเห็นกันแล้วมันรักมันชอบ แต่ลักษณะของความสัมพันธ์ที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย มันจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ช่วยกันดูแลกันนะคะ ในยามทุกข์ในยามยากหรือแม้แต่ต่างคนต่างอาจจะมีลูกติดก็ได้นะ ก็ช่วยกันดูแลลูกหรือเป็นที่ปรึกษาให้กันในประมาณนี้สำหรับคุณโสดจะเจอความรักในแนวนี้นะคะ ถ้าเรามองในความสัมพันธ์แบบนี้ก็เป็นความรักที่มันทั้งรักด้วยแล้วก็เป็นเรื่องของมิตรภาพด้วยแหละนะฉะนั้นอาจจะต้องทำให้เกิดความชัดเจนนิดนึงสำหรับคนโสดเพราะมันยังเห็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความไม่ชัดเจนหรือความไม่แน่ใจอยู่ฉะนั้นถ้าเรารักใครหรือชอบใครสักคนหนึ่งหรือพร้อมที่จะเปิดใจให้คนคนนี้แล้วนะคะแล้วเราก็ไม่ถือสาว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวมาก่อนหรือเป็นคนที่มีลูกติดนะคะมาก่อนเราเป็นคนไม่ถือสาเราเปิดรับได้หมดเลยเราก็ต้องแสดงให้เขาเข้าใจด้วยว่าพูดคุยกับเขาอะว่าเรารับได้นะคะแล้วเราก็พร้อมที่จะช่วยเขาจะดูแลเขาแล้วก็ดูแลนะคะลูกของเขาด้วยประมาณนี้ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็มองว่าเป็นความรักนะคะที่ต้องใส่ใจกันในช่วงนี้ค่ะสุขภาพร่างกายก็ต้องระวังนะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของข้อมือค่ะแล้วก็เรื่องของการเจ็บป่วยหรือการเข้าโรงพยาบาลหรือการที่ต้องไปนอนให้น้ำเกลืออาจจะเกิดขึ้นบ้างในช่วงนี้นะคะฉะนั้นต้องดูแลตัวเองให้มากนิดนึงค่ะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ